สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บักเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
แพ้ค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดกางเกงยีนเอวยางยืดผู้หญิงนะคะเป็นงานญี่ปุ่นงานเมกาหรือว่าจะเป็นงานรวมค่ะลูกค้าจ๋าล็อตไอทีเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 4,000 บาทค่ะน้ำหนักนะคะ 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าจ๋า100ถึง120 ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะลูกค้าจ๋าประมาณการนะคะลูกค้าจ๋า33 บาทค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจะเป็นเอวยางยืดนะคะลูกค้าจะ
ใช่ค่ะ
ใส่ง่ายใส่สะดวกใส่สบายเลยนะคะ ลูกค้าจะเหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับแบบทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้อาจจะเป็นทรงงานของผู้หญิงนะคะ ลูกค้าจ๋าแต่ว่าเรื่องไซส์บางท่านคุณผู้ชายอาจใส่ได้นะคะ
ใช่ค่ะเอาง่ายๆคุณผู้ชายอยากใส่ก็สามารถใส่ด้วยกันได้ลูกค้าจ๋าเป็นอีกหมวดประหยัดเลยก็ว่าได้นะ
ใช่แล้ว
4,000 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าจ๋าได้เลยทันทีค่ะลูกค้าจ๋าเป็นหมวดเอวยางยืดเป็น free size หมดปัญหาค่ะลูกค้าจ๋าต้องเอาไปเปลี่ยนซิปนะคะลูกค้าจ๋าคนไซส์
อ่ะ
S ใส่ไซส์ M คนไซส์ M ใส่ไซส์ L คนไซส์ XL ใส่ไซส์ XXL นะลูกค้าจ๋าเอาง่ายๆนะลูกค้าจ๋าเน้นเป็นงาน free size นะคะลูกค้าจ๋าราคาเราก็ประหยัดนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
4,000 บาทเท่านั้น สนใจก็สามารถ CF ได้เลยนะคะลูกค้าจะรับเป็นกระสอบนี้ก็ได้
ได้ค่ะ
นะหรือว่าจะรับเป็นกระสอบใหม่ก็ได้นะลูกค้าจะราคาเท่ากันคุณภาพเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าแต่อาจจะแตกต่างกันเล็กๆน้อยๆอาจจะเป็นช่วงเรื่องสีสันแล้วก็ไซส์บ้างนิดๆหน่อยๆนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะตัวนี้เป็นของ Uniqlo จ้า
อ่าลูกค้าจ๋า
คืองานรวมถ้างานรวมค่ะลูกค้าจ๋าไซส์เราก็รวม
ใช่ค่ะ ถูกต้องจ้ะ
แบรนด์เราก็รวมแต่ว่าไม่ได้การันตีนะคะลูกค้าจ๋าว่า
ใช่แล้ว
รอบหน้าหรือว่าจะเป็นกระสอบนี้งานอะไรจะมาเยอะจะมาน้อยนะลูกค้าจ๋าในหนึ่งกระสอบอาจจะเป็นงานทางอเมริกามาเยอะก็ได้
ก็ได้จ้ะ
อีกหนึ่งกระสอบค่ะลูกค้าจ๋าญี่ปุ่นอาจจะมาเยอะก็ได้แต่ทั้ง้นี้ทั้งนั้นลูกค้าจ๋าหมวดนี้เป็นงานรวมนะคะ
ใช่แล ว ใช่แล้วค่ะลูกค้าจะเป็นรวมๆมาเลยนะคะลูกค้าจ๋าเรื่องสีสันเขาก็มีรวมๆมาคละๆมานะคะลูกค้าจ๋าอาจจะเป็นสียีนเข้มนะคะลูกค้าจ๋ายีน blue ยีน black นะคะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็นยีนฟอกยีนสีขาวมีคละๆมาในกระสอบเลยนะคะ
ใช่ค่ะแพ้ค่ะขาจำด้วย
จ้า ป้า
สีเข้มมาเลย
ด สีเข้มมาก
สีเข้มมากแล้วก็เป็นขาจำมาด้วยค่ะขาจำมาด้วยคุณผู้หญิงใส่ได้
อ่า ใช่แล้วค่ะ
คุณผู้ชายใส่ดีนะลูกค้าจะอู้ได้เลย
ถูกต้องค่ะ สวยๆเลย
แต่ว่าเรื่องทรงขามีตั้งแต่กระบอกเล็ก
อ่า
กระบอกใหญ่
ใช่ค่ะ
หรือว่าจะเป็นทรงตรงนะคะลูกค้าจ๋าเรื่องทรงขามีตั้งแต่ขาจ้ำ ขาปล่อยนะลูกค้าจ๋าขามาแต่ว่าก็แล้วแต่ลูกแต่ละกระสอบว่าอันไหนจะขาทรงแบบไหนจะเยอะจะน้อยนะคะ
ใช่แล้วค่ะพี่อาจารย์ตัวนี้เป็นของ Uniqlo ค่ะลูกค้าจะมีเชือกผูกแบบนี้มาให้เลยส่วนมากก็จะมีแบบบางตัวมีเป็นยางยืดนะคะลูกค้าจ๋าบางตัวเป็นเอวเชือกผูกแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะตัวนี้เป็นของงาน GU
อ่า
ตัวนี้แบรนด์ GU ค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าจะอุ้ย free size
อุ้ยสวยจัง
ได้เลย
ใช่
ได้เลยอย่ารอช้าลูกค้าจ๋าคุณผู้ชายอยากใส่ก็แล้วแต่สะดวกแล้วแต่อยากใส่
ถูกต้องค่ะ
ยิ่งเก่ายิ่งเก๋าค่ะลูกค้าจ๋ายิ่งเก่ายิ่งเก๋าบางตัวสามารถเอาไป up ทำราคาได้เลย
ใช่
ลูกค้าจ๋าแบรนด์ที่เจอเยอะๆก็จะเป็นของ Uniqlo แล้วก็ GU นะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าแล้วแต่
ค่ะ แล้วแต่กระสอบ
ว่าจะโซนไหนมาเยอะมาน้อยเหมือนที่แจ้งนะคะแต่ถ้าสนใจกระสอบนี้
ใช่จ้ะ
CF ได้เลยนะลูกค้าจะ CF ได้เลยรับเป็นลูกนี้ก็ได้รับเป็นลูกใหม่ก็ดีนะคะ
ก็ได้ ก็ดีจ้ะทางที่ดีรับทั้งสองกระสอบไปเลยค่ะลูกค้าจ้ะ
ได้เหมือนกันนะหรือว่าจะซื้อให้ครบยอด
ใช่จ้ะ
20,000 เพื่อจะได้ส่วนลด 1,000 บาทก็ได้แล้วก็ได้เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคของเราด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าสิทธิของที่บริษัทบัคเราคุ้มๆเลยนะคะลูกค้าจ๋าเป็นสมาชิกกับบริษัทบัคของเราแล้วไม่มีวันหมดอายุนะคะลูกค้าจ๋าเป็นแล้วเป็นเลยได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าลูกค้าอาจจะเคยซื้อประมาณ3 4 5 6 7 8 ปีที่แล้วนะคะลูกค้าจ๋ายังแค่ลูกค้าจำชื่อหรือว่าเบอร์โทรได้นะคะสามารถเข้ามาให้พวกเรา เช็คให้ก่อนได้นะคะลูกค้าจ๋าว่าพี่เป็นสมาชิกหรือยังนะคะสมาชิกของเราก็สามารถซื้อสินค้าโปรโมชั่นของบัคได้นะคะลูกค้าจ๋าบัคของเราจะจัดโปรโมชั่นในทุกๆเดือนเลยค่ะลูกค้าจ๋าเดือนละประมาณ10รายการลูกค้าสามารถเลือกชมโปรโมชั่นในแต่ละเดือนได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจับเกือบลงไม่ได้
เกือบลงไม่ได้เกือบหาจุด
ไปแต่ยาวยาวที่ไหนได้ลงไม่ได้
ลงไม่ได้ค่ะ
ลงไม่ได้
ที่พูดยาวๆไม่ใช่อะไรค่ะ
ไม่ใช่อะไรลงไม่ได้
หาจุดจบไม่ลง
<laughs> ลูกค้าจ๋าเป็นหมวดกางเกงยีนผู้หญิงเน้นเป็นเอวอย่างยืด
อ่ะ ใช่แล้วค่ะ
เน้นเป็น free size แต่ไซส์ที่เราเจอลูกค้าจ๋าขอซ้ำแต่
จ้ะ
M นะ M L XL XXL ค่ะลูกค้าจ๋าขอคนไซส์อวบๆนิดหนึ่ง
อ่า
ไซส์ใหญ่ๆนิดนึงค่ะลูกค้าจ๋าแต่ว่าก็แล้วแต่ลูกเหมือนที่แจ้งแต่ว่ากระสอบ้นี้ส่วนมากที่เราเจอก็จะเน้นเป็นกลุ่มงานเมกานิดนึงนะลูกค้าจ๋าไซส์จะใหญ่ๆนิดนึงนะคะสีที่สีเข้มสียีนฟอกสียีนสนิมนะคะลูกค้าจ๋าอาจมีติดมาแล้วก็เปอร์เซ็นต์เสียหายเปื้อนดำชำรุดนะคะลูกค้าจ๋า5
ใช่แล ว ใช่แล้วค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ถึง 15% นะคะลูกค้าจ๋าตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
มีบ้างมีบ้าง
อันนี้บ้างค่ะลูกค้าจ๋าใช่แล้ว
มีเจอบ้าง แต่ถ้าสนใจก็เสียบได้เลยนะคะ
CF เลยค่ะลูกค้าจ๋า CF ได้เลยค่ะลูกค้าจ๋าวันนี้ต้นทุนประมาณการคร่าวๆเพียงตัวละ33 บาทนะคะลูกค้าจ๋าสามารถทำราคาได้หลากหลายเลยนะไม่ว่าจะเป็นตัวละแบบ99ก็ได้ตัวละ 120ก็ได้ 150ก็ได้นะคะลูกค้าจ๋า
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ใช่ค่ะหมายถึงว่าเอาเร็วๆเนาะ
ใช่ค่ะ
เอาเร็วๆก็ตัวละ100ยังได้
ใช
นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ตลาดด้วยนะคะป้า
่ ใช่แล้ว
ด คุมยั่วๆสีค่ะเข้มมาเลยบางตัว มีตั้งแต่เข้ม
อ่ะ
สียีนฟอกนะคะลูกค้าจากก็มีโอ้อันนี้สวยอีกแล้วค่ะโอ้สวยๆยั่วๆสวยๆยั่วๆทรงสไตล์แบบนี้ก็มีมา
ก็มี อุ้ยสวย อ่ะ
ต้นทุนต่อชิ้นขออนุญาตประมาณการนะคะลูกค้าจ๋า33 บาทขายตัวละ
ได้
80ขายตัวละ100 อุ้ยได้อีกแล้วค่ะ
ก็ได้ อุ้ยพี่แอมตัวนี้สวยสีสวยมาก
สวยเลย สีสวยเลยค่ะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
แล้วก็ขายตัวละ120 150ก็ได้
ก็ได้จ้ะลูกค้าจ๋า
นะลูกค้าจ๋าแต่ก็แล้วแต่ลูกค้าเหมือนที่แจ้ง
ใช่
นะคะสนใจก็สามารถ CF ได้เลย ไม่ได้ขายเป็นงานรวมลูกค้าจ๋าของเรามีเป็นงานญี่ปุ่นล้วนนะ
อ่า
ไม่ได้ขายเป็นเอวยางยืดกางเกงยีนของเราค่ะลูกค้าจ๋าก็จะมีเป็นทั้งยีนเอวสูง
ใช
นะลูกค้าจ๋าแล้วก็เป็นยีนขาสั้นนะคะลูกค้าจ๋าเช็คสต็อกได้
่ ค่ะ
ไม่ได้ขายหมวดนี้ไม่ได้เล่นหมวดนี้เรามีเป็นหมวดอื่นนะคะลูกค้าจ๋าเช็คสต็อกด่วนๆนะคะ
อ่า
ไม่ได้ขายงานผู้หญิง เรามีเป็นงานผู้ชายนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าไม่ได้ขายงานผู้ชายเราก็มีงานเด็กด้วยนะคะลูกค้าจ๋าลูกค้าสนใจเป็นสินค้าหมวดไหนสามารถเข้าไปดูสต็อกไม่ใช่สต็อกค่ะแคตตาล็อกสินค้าได้นะคะลูกค้าจ๋าพิมพ์เข้าไปที่
ได้ค่ะ
Google นะคะลูกค้าจ๋าแล้วพิมพ์คำว่า BUC เสื้อผ้ามือสองนะคะลูกค้าจ๋าในนั้นก็จะเป็นเว็บไซต์ของที่บริษัทเลยนะคะจะมีแคตตาล็อกสินค้าหลากหลายรายการให้ลูกค้าได้เลือกชมกันเลยนะคะ
ใช่ ค่ะสวยๆเยอะๆล่าสุดมีแบบว่าคนถือกล้องทิ้งเราค่ะแพ้ค่ะ
หายไปแล้ว
คนที่
หายไปแล้วค่ะตากล้อง้หายค่ะช่วงนี้
หายไปแล ว
ลูกค้าจ๋าลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถ CF ได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าหมวดนี้เป็นกางเกงยีนเอวยางยืดนะคะลูกค้าจ๋าเป็นงาน USA แล้วก็ญี่ปุ่นล็อต IT นะคะลูกค้าจ๋าราคา 4,000 บาทเท่านั้นนะคะลูกค้า
ใช่ค่ะเป็นงานรวมๆนะคะลูกค้าจ๋าเป็นงานรวมนะคะป้าเอวยางยืดทุกตัว
ใช่ ใช่ค่ะสวยมากเลย
เอวยางยืดทุกตัวค่ะ
ใช่บางตัวอาจจะเป็นแบบ
ลูกค้าจ๋า
feel แบบยางยืดแบบสูงๆแบบนี้เป็นคล้ายๆเอวสูงก็มีมา
ค่ะเป็นทรงลุงเนาะ
ใช่ค่ะ
บางตัวอาจจะเป็นคล้ายๆกับทรงลุงนะคะลูกค้าจ๋า
สวยเลยค่ะลูกค้าจ๋า
ค้ามาติดมานะคะแพรอย่าลืมนะแพรค่ะ
ใช่แล้ว ค่ะ
ถ้าแพรจะมาทาบตัวเองแพรต้องเดินเข้ามาอีกนิดนึง
อ่า
ให้กล้อง <laughs> เห็นว่า
ไม่หนูเตี้ยเดี๋ยวกล้องไม่เห็นหนูเลยแบบไกลๆนิดนึง
อ๋อกล้องเห็นเอง อ๋อ ไกลๆนิดนึงแต่ว่าไม่ใช่ค่ะ
ใช่หนูเป็นคนตัวเล็ก
ไม่เห็นเลย
อ๋อไม่เห็นเลย
ทีนี้ไม่เห็นเลย
<laughs> โอเค
อันนี้เราก็แบบว่าประมาณกันนะคะลูกค้าจะส่วนที่เหลือยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะ ขออนุญาตทวนรายการค่ะสำหรับหมวดนี้ค่ะเป็นหมวดกางเกงยีนเอวยางยืดผู้หญิงเป็นงานญี่ปุ่นงานเมกาเป็นงานไอทีนะคะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็นงานรวมนะคะเป็นสินค้าของทางบริษัท BUC นะคะราคานะคะลูกค้าจ๋าราคา 4,000 บาทนะคะน้ำหนักนะคะลูกค้าจ๋า45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ100-120 ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะลูกค้าจ๋า33 บาทค่ะ
ค่ะและสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อมาได้หลากหลายช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น Line Facebook เว็บไซต์ IG หรือจะเป็นเบอร์โทรนะคะหรือจะเข้ามาที่บริษัทได้ค่ะบัคของเราเปิดทุกวันตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นค่ะฝากติดตามอีก 2 ช่องทางเป็นช่องทาง YouTube และ TikTok นะคะสำหรับหมวดนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ